มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม
Speaker, speaker.
วันนี้ ผมจะมาทำการรีวิวภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าธี่หยด ซึ่งจะมีการรีวิวและการสปอยลงไปในคลิปนี้นะครับ ซึ่งต้องย้ำอีกทีว่าคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวบวกสปอยนะครับ ไม่ใช่คลิปสปอยแบบเต็มๆ เพราะว่าจะมีหลายคนที่ชอบเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปรีวิวของผม ว่าผมนั้นพูดยืดเยื้อ ไม่ยอมสปอยสักที สำหรับคนที่ต้องการข้ามไปตรงเนื้อหาสปอยเลย ผมก็จะมีการแปะวินาทีเอาไว้ด้านล่างนี้แล้วนะครับภาพยนตร์เข้าฉายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม เป็นภาพยนตร์แนวดราม่าสยองขวัญ นำแสดงโดยณเดชน์คุกิมิยะ ที่รับบทเป็นยักษ์ เดนิส เจลินชา รับบทเป็นหยาด จูเนียร์ การบัณฑิต รับบทเป็นยศ เฟรนพิรกิจ รับบทเป็นยอด มิมรัตนวดี นีน่า ณัชชา รับบทเป็นยี่ เฟรดอดิศรา รับบทเป็นแม่เย็น ปลายปรเมศ รับบทเป็นพ่อก่อนที่ผมจะไปพูดถึงเนื้อเรื่องธี่หยดนะครับ จะขอไปรีวิวก่อนแล้วกันนะครับผม ซึ่งการรีวิวเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับ ถ้าไม่ตรงกับทุกคนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ คะแนนที่ผมให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้คือ เก้า เต็ม สิบ นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างอิงมาจากเรื่องจริง ซึ่งถ้าใครเนี่ยเคยฟังเรื่องเล่าหรือเคยอ่านมา แล้วมาดูภาพยนตร์ก็จะรู้สึกว่ามันมีการปรับเปลี่ยน มีการดัดแปลง แล้วก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับข้อดีของภาพยนตร์เรื่องนี้เลยที่ผมชอบนะครับผม คือเรื่องนี้เนี่ยเดินเรื่องค่อนข้างเร็ว มีความกระชับ และมีความตื่นเต้นแทบจะทั้งเรื่องนะครับ ซึ่งให้ความน่ากลัวแล้วก็ขนลุกมากๆ ต้องบอกว่าเป็นภาพยนตร์ที่โคตรน่ากลัวก็ว่าได้ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ค่อยจะเห็นภาพยนตร์ที่ให้ความหลอนอะไรขนาดนี้มาค่อนข้างนานแล้วนะครับ สำหรับภาพยนตร์สยองขวัญของไทย เรื่องนี้ถือว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่หลอนมากๆ และนอกจากความหลอนที่ให้แล้ว มันยังมีความมันมีความตื่นเต้นซึ่งฉากการต่อสู้การไล่ล่าผีเนี่ย มันกลายเป็นฉากลุ้นระทึกที่เราเนี่ยลุ้นไปกับตัวละครไปด้วยว่าเขาจะสามารถทำได้ไหม เหมือนตำรวจกำลังไล่ล่าผู้ร้ายเนี่ย ผมก็เลยมีความรู้สึกมันอยู่ในฉากพวกนี้ด้วยนะครับ การที่ดูหนังเรื่องนี้อารมณ์มันเหมือนว่าเราได้เข้าไปอยู่ในหนังจริงๆ การเดินเรื่องมันทำให้เรารู้สึกอึดอัดในบางฉากนะครับ เพราะว่าความลุ้นว่ามันจะไปยังไงต่อไป มันจะเป็นอย่างที่เราคิดไหม และบรรยากาศของหนังนี่สำคัญเลยนะครับทำให้รู้สึกหลอนตลอดทั้งเรื่อง เพราะด้วยความที่ว่าหนังเนี่ยต้องย้อนไปเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน บรรยากาศมันก็เลยต้องดูเก่าๆหน่อย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นเสน่ห์ที่ทำให้หนังเนี่ยเพิ่มความหลอนมากยิ่งขึ้นนะครับ เหมือนเราย้อนยุคไปอยู่ในยุคนั้นจริงๆ และเวลาที่มีผีโผล่มาเนี่ยมันก็เป็นการจัมป์สแกร์นะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าใครไม่ได้ตั้งตัวก็อาจจะมีสะดุ้งกันบ้างนะครับผม ยิ่งซาวที่ผีเนี่ยกำลังจะมา มันทำให้เรายิ่งลุ้น แม้บางฉากจะไม่ได้มีผีเลย แต่ดนตรีเนี่ยมันทำให้เราตกใจไปก่อนแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เพิ่มความหลอนได้ค่อนข้างเยอะ การแสดงของนักแสดงแต่ละคนนะครับผม ทุกคนเนี่ยแสดงได้ดีมากๆ แม้จะเป็นนักแสดงหน้าใหม่ที่เราอาจจะไม่คุ้นหน้านะครับ แต่ก็แสดงได้ดี ยิ่งเป็นนักแสดงที่เด็กที่สุดในหนังเนี่ยอย่างน้องนีน่านะครับก็แสดงได้สมบทบาทมากๆและในตอนท้ายของเรื่องนี้นะครับมันจบเหมือนจะมีภาคต่อด้วยนะครับผมพอสุดท้ายแล้วเนี่ยวิญญาณผีร้ายเนี่ยก็ยังคงอยู่นั่นเองซึ่งไม่รู้ว่าหนังเขาจะกล้าสร้างภาคต่อหรือเปล่านะครับเพราะว่าเรื่องเล่าเนี่ยมันก็ได้จบลงตรงที่หนังเนี่ยจบพอดีด้วยอันนี้เป็นข้อดีทั้งหมดนะครับผมที่ผมนั้นชอบส่วนข้อเสียเนี่ยก็มีบ้างนะครับนั่นคือฉากในตอนกลางคืนเนี่ยบางฉากเนี่ยมืดมากจนมองไม่เห็นหน้านักแสดงเลยและผมเนี่ยรู้สึกว่าบางฉากบางตอนเนี่ยภาพมันค่อนข้างสั่นตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นที่สายตาของผมหรือเปล่าผมก็เลยถามเพื่อนที่ไปด้วยกันสรุปว่าเห็นเหมือนกันนะครับตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าภาพยนตร์เนี่ยสร้างมาเพื่อให้ดูในโรง ไอแม็กซ์ แบบชัดๆหรือเปล่าเพราะผมไปดูแบบโรงธรรมดาทั่วไปนะครับเลยทำให้คุณภาพของภาพเนี่ยมันลดลงเพราะบางฉากเนี่ยก็รู้สึกมึนหัวไปบ้างนะครับและจะมีฉากหนึ่งนะครับผมที่ลุงยักษ์เนี่ยไล่ล่าผีในป่าข้าวโพดซึ่งตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างยืดไปนิดนึงนะครับถ้ากระชับกว่านี้ก็โอเคเลยคะแนนที่ผมให้เนี่ยคือเก้าเต็มสิบนะครับข้อเสียมีเล็กๆน้อยๆนะครับผมซึ่งทุกคนเนี่ยอาจจะไม่คิดแบบผมก็ได้ทุกคนอาจจะเห็นและมองไม่เหมือนผมถ้าเห็นไม่ตรงกันยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับและทุกคนแหละครับไปดูเรื่องนี้แล้วมีความรู้สึกอย่างไรให้กี่คะแนนก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับต่อจากนี้ผมจะไปพูดถึงเนื้อหาของภาพยนตร์นะครับซึ่งจะหยิบยกจากเรื่องย่อที่ถูกปล่อยออกมาจากเว็บไซต์นะครับซึ่งเรื่องย่อที่ปล่อยออกมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อหาจากที่หลายๆคนเคยฟังในรายการ The Ghost หรือเคยอ่านตามพันทิปมาแล้วนะครับผมหลังจากนั้นผมจะไปสปอยต่อตามเวอร์ชันภาพยนตร์นะครับเรื่องราวธี่หยดนะครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณห้าสิบปีก่อนเกิดขึ้นในปีสองห้าหนึ่งห้าหลังจากที่ยักษ์ปลดประจำการจากการเป็นทหารเขาได้กลับมาช่วยงานที่บ้านตามคำสั่งของพ่อของเขาและแม่บุญเย็นซึ่งตัวของยักษ์นะครับเขาได้มีน้องอายุไล่เลี่ยกันเนี่ยห้าคนคนรองต่อจากยักษ์เลยจะมีชื่อว่ายศถัดไปยอดหยาดแย้มและคนเล็กสุดเนี่ยคือยี่ครอบครัวนี้อาศัยอยู่แถบชนบททำไร่ทำสวนแต่ฐานะของพ่อเนี่ยถือว่าดีกว่าชาวบ้านละแวกนั้นอยู่โขหลังจากนั้นครับช่วงหน้าหนาวแย้มเธอเกิดมีอาการป่วยขึ้นมาประจวบเหมาะกับที่ช่วงนั้นเนี่ยมีข่าวลือเกี่ยวกับภัยร้ายต่างๆเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับทั้งหลายประจวบเหมาะกับเรื่องราวประหลาดที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านว่ามีเด็กสาวในหมู่บ้านเนี่ยเริ่มทยอยกันเสียชีวิตแบบปริศนาหลังจากที่แย้มได้เผชิญหน้ากับหญิงชุดดำปริศนาที่อาศัยโดดเดี่ยวอยู่กลางป่าระหว่างที่เธอนั้นกำลังเดินกลับจากโรงเรียนชีวิตของแย้มก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนั่นคือจุดเริ่มต้นของหายนะซึ่งหยาดพี่สาวของแย้มนะครับเธอได้รู้เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งมันก็คล้ายๆกับลางบอกเหตุบางอย่างแต่เพราะว่าพวกเธอเนี่ยยังคงเป็นเด็กกันอยู่ก็เลยยังไม่ได้คิดอะไรมากจนกระทั่งแย้มเนี่ยล้มป่วยหนักกว่าเดิมอาการของแย้มทรุดลงเรื่อยๆพร้อมท่าทีประหลาดอย่างหาคำตอบไม่ได้ ความประหลาดยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ช่วงเวลาค่ำคืน คนในครอบครัวเนี่ยมักจะได้ยินเสียงพูดแปลกๆที่ดังออกมาจากนอกบ้าน หรือดังออกมาจากปากของแย้ม แววว่าธี่หยด ธี่หยด หยาดจึงเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้น ที่เธอได้ประสบพบเจอมา ทั้งเรื่องเพื่อนร่วมชั้นของเธอที่เสียชีวิตอย่างผิดธรรมชาติ ทั้งการได้เจอกับหญิงสาวแปลกหน้าตรงศาลร้าง ระหว่างทางเดินกลับบ้าน ทั้งการได้ยินเสียงแปลกๆในตอนกลางคืน และการได้เจอกับยายช่วย หญิงชราผู้โดดเดี่ยวที่อาศัยอยู่คนเดียวท่ามกลางป่าเขา นอกจากนี้อาการของแย้มยังดูแปลกๆไป บางครั้งดูเหมือนไม่ใช่แย้มผู้อ่อนโยนคนเดิม จนหลังจากนั้นนะครับ อาการของแย้มเนี่ยก็ดูท่าจะไม่ไหวแล้ว ยักษ์ผู้เป็นพี่ชายคนโต จึงต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้แย้มหายจากอาการประหลาดนั้น และทำให้ครอบครัวของเขาเนี่ยมีชีวิตรอดไปจากเสียงเรียกสยองขวัญยามค่ำคืน ยักษ์จึงได้พาจ่ามหันต์และลุงพุธผู้ที่ได้ชื่อว่ามีวิชาอาคมเข้ามาช่วยนะครับ แต่ว่าเมื่อมาถึงที่บ้านเนี่ยมันก็สายเกินไปแล้วนะครับ ในเมื่อสิ่งลี้ลับที่อาจจะเป็นปอบตะบะแก่กล้า ซึ่งอยู่ในร่างของแย้ม ได้กัดกินภายในตัวของแย้มและครอบงำเธอไปเสียแล้ว ซึ่งนี่เป็นเรื่องย่อตามเว็บไซต์ที่ปล่อยออกมานะครับ ซึ่งมันก็ปาไปเกินครึ่งเรื่องแล้วนะครับ และหลังจากนั้นครับ ที่จ่ามหันกับลุงพุธเนี่ยได้มาที่บ้าน เขาก็พยายามจะมาช่วยแย้ม แต่ว่าพลังของปอบตัวนี้นะครับ มันค่อนข้างจะมีพลังมาก เพราะว่ามันใช้ครอบงำจิตใจของมนุษย์ ทำให้พ่อและแม่เนี่ยเข้ามาขวาง ซึ่งก็ทำให้ ซึ่งก็ทำให้ลุงพุธเนี่ยทำพิธีไม่ได้ ลุงพุธจึงต้องไปกำจัดต้นตอของมันนะครับ แกเนี่ยได้สำรวจไปรอบบ้าน และได้เจอกับกอไผ่อยู่บริเวณบ้าน ซึ่งแกก็สั่งให้ยักษ์และน้องๆเนี่ยล้มไผ่กอนี้ซะ เพราะว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ข้างใน ซึ่งยักษ์ก็ยอมทำนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มตัดไผ่ แล้วก็มีกลิ่นเหม็นเนี่ยสาดออกมาอย่างรุนแรง หลังจากที่ตัดกอไผ่ออกได้จำนวนหนึ่ง พวกเขาก็ได้เจอกับเศษซากที่มันคล้ายๆกับพวกเนื้อสัตว์เนื้อคนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยลุงพุธก็ได้บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ผีร้ายเนี่ยมาสำรอกเอาไว้ ซึ่งขณะนั้นเองนะครับผม อาการของแย้มเนี่ยก็คลุ้มคลั่งมากๆ เธอได้วิ่งออกมาจากบ้าน และจะมาหยุดลุงพุธนะครับ ทุกคนเนี่ยจึงช่วยจับแย้มเอาไว้ แต่ก็แทบจะสู้แรงแย้มไม่ไหวเลยนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยลุงพุธจึงได้สะกดแย้มเอาไว้นะครับ แล้วก็ได้ทำการเผาเศษซากพวกนั้นเนี่ยในกอไผ่ไปซะ และลุงพุธก็บอกกับยักษ์ว่าให้ยักษ์เนี่ยขับรถพาแย้มไปที่โรงพยาบาลให้ทันเวลา ไม่งั้นแย้มจะไม่รอดนะครับผม ซึ่งตลอดทางเลยเนี่ย ด้วยความที่ว่าไอ้ผีร้ายเนี่ยมันมีอาคมแก่กล้านะครับ มันก็เลยสร้างภาพหลอนให้ทุกคนที่เดินทางมาด้วยเนี่ยเห็นวิญญาณตลอดทางเลย แต่ว่าลุงยักษ์เนี่ยก็ไม่ได้เกรงกลัวแต่อย่างใดนะครับ เขาก็ขับพุ่งชนไปเลย ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเขาจะสามารถฝ่าฟันมันไปได้ใช่ไหมครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคำว่าธี่หยดที่ทุกคนนั้นได้ยิน มันเป็นเสียงบำเพ็ญคาถาของไอ้วิญญาณตัวนี้แหละนะครับ ซึ่งจากเรื่องเล่าเนี่ยอาจจะมีพูดถึงบ้างว่ามันเป็นคาถานะครับ แต่ว่าตัวหนังเนี่ยเอามาขยายว่าคาถาธี่หยดมันทำให้คนที่ได้ยินเนี่ยหมดสติไปนั่นเอง หลังจากนั้นรถก็ประสบอุบัติเหตุนะครับผม ซึ่งในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับทำให้ลุงพุธกับจ่ามหันต์เนี่ยเสียชีวิตไป แต่ว่าสุดท้ายยักษ์เนี่ยก็สามารถช่วยน้องจนพามาถึงโรงพยาบาลได้ แต่มันก็ไม่ทันการนะครับ เพราะว่าวิญญาณปอบเนี่ยได้กัดกินร่างของแย้ม แล้วก็ทิ้งร่างของแย้มเพื่อไปหาร่างใหม่แล้วนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยยักษ์ก็โกรธมากนะครับ ที่ไอ้ผีร้ายเนี่ยมันมาพรากชีวิตของน้องสาวเขาไป เขาจึงได้กลับไปที่ต้นไม้กลางป่านั้นนะครับที่น้องๆของเขาได้เห็นผู้หญิงชุดดำเนี่ยยืนอยู่ตรงศาลใต้ต้นไม้ เขาจึงได้ถือขวานไปแล้วก็ไปพังศาลนั่น แล้วก็เผามันทิ้งนะครับ ได้พูดหนึ่งประโยคก่อนที่หนังจะจบว่าสักวันหนึ่งมึงกับกูได้เจอกันอีกแน่ และภาพยนตร์เนี่ยก็ตัดจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่างที่ผมได้บอกไว้ว่าในตอนจบเนี่ยมันจบเหมือนจะมีภาคต่อได้นะครับผม ซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าภาคต่อมันมี ซึ่งต้องบอกว่าเรื่องเล่าเนี่ยมันจบเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมที่แย้มนั้นเสียชีวิต เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยผมคิดว่าทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นดวงวิญญาณร้ายนี้อีกเลยก็ได้ เพราะมันอาจจะไปสิงร่างคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ อาจจะไม่ได้อยู่กับที่ แต่ถ้ามีภาคต่อมันก็น่ามันเหมือนกันนะครับผม เพราะว่าถือว่าจากเรื่องเล่าที่สุดสยองแล้วเนี่ย พอมากลายเป็นภาพยนตร์แล้ว มันก็ค่อนข้างหลอนมากๆเลยนะครับ แล้วทุกคนแหละครับผม คิดว่าตอนจบเนี่ยมันจะไปยังไงได้อีก หรือมีโอกาสมีภาคสองไหม ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ถ้าความคิดเห็นของผมในการรีวิวไม่ตรงกับทุกคน ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยและ